สวัสดีครับผม สองเฒ่าไกลบ้านครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องนี่ครับ แวะชมตลาดนินจาเป็นโซนที่2นะครับเนาะ โซนที่2ก็จะเป็นโซนต้นไม้กับป่านะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนำกันเนาะครับเนาะไปเลยครับ
กระบองเพชร กระบองเพชรครับผมเยอะมากครับ พันธุ์หยังกับพันธุ์หยังผมโมโหนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพ่อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ สวนกระบองเพชรครับ บรรยากาศตอนเย็นน่าย่างมากครับผมบ่ฮ้อนเนาะครับเนาะนี่ครับ ผมก็เลิกงานมาผมก็มา ย่างชม แล้วก็ พาพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับผม นี่ครับคนโรงงานมันก็พากันเลิกมาก็มาชมเหมือนกัน นี่ครับ เป็น10 20 ล้านเลยครับผมต้นไม้ครับ เยอะมากครับ ทั้งสองค่ะสองฝั่งเลยครับผมซ้ายขวา ต้นไม้
ฟักทองอะไรอย่างงี้กินได้หมด พี่จะย้ำหลักๆว่า แตงกวากินได้
ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามาชลบุรีก็แวะตลาดนินจานำครับผมนี่ครับ มีทั้งต้นไม้มีอาหารมีเสื้อผ้าให้ช็อป ตามสบายเลยครับผม ฝั่งนี้ก็มีครับ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นทั้ง ผักหวานทั้งพริกไทย ผักกินได้ครับส้นนี่ มีหลายอย่างหลายแนวเลยครับผม นี่ครับ ผักม่วง โอ้เยอะครับส้นนี่ ผลไม้กินได้ เงาะก็มีครับ โอ้สวยงามมากครับผม โซนปลา โซนปลากัดครับ อ๋อปลากัด ก็ได้เห็นเรื่องสีเดียวนะครับผมปลากัดอะไร ครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ปลากัดครับผมส่วนปลากัด โอ้สวยมาก สวยงามมากครับสวยงามมาก ไปต่อครับ ดอกไม้ต้นไม้เยอะมากครับ ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ ครับ ผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเจ้าของร้านใจดีมากครับผม ขอบคุณครับพี่ มาจากไหนครับพี่
มาจากนี่แหละชลบุรี
อ๋อครับผมครับผม ครับผมขอบคุณครับ พี่เขาใจดีมากครับพี่บอกว่าถ่ายได้ทุกต้นเลยครับขออนุญาต พาชมเลยครับ
สายใยรักครับผม สีม่วงสายใยรัก
ครับ ต้นนี้พี่เขาบอกว่าสายยาลักครับชื่อพ่อมากครับเนี่ย ไปต่อครับไปต่อ ครับ
ได้
สวยมากครับสวยมากร้านนี้ใจดีด้วยเจ้าของร้านใจดี ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผม โอ้ ปลาครับผมร้านไปอีกหนึ่งร้านครับ ปลาตะเพียนหน้าแดง ที่ใช่หรอครับก็เวียนครับ อ๋อนี่ครับเนี่ยเห็นป่ะ เห็นน้อยใส่นี่ครับ ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้ ก็ดีใจครับผมก็ นั่งรถไปให้งานแต่ว่าจักปีแล้วครับผมเพิ่งเข้ามาตลาด นินจาครั้งแรกด้วยกันนะครับผมเนี่ย รู้สึกว่าอยากกลับบ้านเลยครับ <laughs> มีอย่างเบิ่งให้เบิ่งหลายอย่างหลายแนวเลยครับ โซนนี้สงบมากครับรู้สึกว่าอยากกลับเลยครับมาโซนนี้ละ โซนข้างในเป็นโซนอาหารค่อนข้างเยอะครับ
ไม่รู้ไม่ใช้เลย
ไปแบงค์เดี๋ยวเอาตังค์เข้า ยายอยากจะมา ร้านเนี้ย
ก็ว่าจะวนไปรับอยู่เนี่ย ตอนแรกก็จะรับมาอยู่แถว
แม่มาขอดูเนี่ย